โรงเรียนบ้านเมืองพลับพลา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง โรงเรียนบ้านเมืองพลับพลาตั้งอยู่ณบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบสี่หมู่ที่สิบ บ้านสมสะอาดตำบลเมืองพลับพลาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา เปิดจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้านได้แก่หมู่ที่แปดบ้านตะไก้หมู่ที่เจ็ดบ้านสมสะอาดและหมู่ที่หนึ่งบ้านเมืองพลับพลา ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนห้าสิบแปดคนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนเจ็ดคนประกอบด้วย ข้าราชการครูสี่คน ครูอัตราจ้างหนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการหนึ่งคน และนักการภารโรงหนึ่งคน บริหารงานโดยนายสุเทพปักเคทัง โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนบ้านเมืองพลับพลาแบ่งออกเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคลและฝ่ายบริหารทั่วไป สรุปผลการปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่การบริหารงานสี่กลุ่มและการนำจุดเน้นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่ลงสู่การปฏิบัติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝ่ายบริหารวิชาการ โรงเรียนบ้านเมืองพลับพลาน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบลงสู่การปฏิบัติ มุ่งสร้างพื้นฐานแก่ผู้เรียน มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและการพัฒนาสาระท้องถิ่นตามกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ดำเนินการจัดกิจกรรมแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เชื่อมโยงสอดคล้องกัน ดำเนินการวัดผลประเมินผลและการเทียบโอนของสถานศึกษาตามระเบียบสถานศึกษา ดำเนินการนิเทศติดตามตรวจสอบประเมินผลระบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษารวมทั้งประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น ฝ่ายบริหารงบประมาณ โรงเรียนบ้านเมืองพลับพลาดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาแผนปฏิบัติการประจำปีแผนการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการ มีการดำเนินการตามระเบียบการรับเงินเก็บรักษาเงินจ่ายเงินและจัดทำบัญชีการเงิน อีกทั้งยังมีการดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านเมืองพลับพลาวางแผนบริหารอัตรากำลังตามเกณฑ์ที่กคศกำหนด ดำเนินงานบำเหน็จความชอบอย่างเป็นระบบโดยมีการกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ฝ่ายบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านเมืองพลับพลาดำเนินงานด้านความปลอดภัยโดยประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศโดยประชาสัมพันธ์การจัดการศึกษาผ่านช่องทางที่หลากหลาย วางแผนการจัดระบบการบริหารพัฒนาองค์กรและมีการรายงานผลให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องรับทราบ จัดบุคลากรรับผิดชอบงานธุรการโดยเฉพาะ ดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ รวมทั้งดำเนินงานตามโครงการอาหารกลางวันอย่างโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ การนำจุดเน้นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่ลงสู่การปฏิบัติ เสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัย อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น เน้นองค์กรที่เป็นเลิศ เกิดทักษะและอาชีพ มี Active Learning ทั้งระบบ